เดิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เขาเจ้าเลี้ยง เป็นที่ว่างเปล่า เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนา สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนบ่าย 3 โมงเย็น มื้อนี้บ่าวหมีก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ เมื่อย อาการกำเริบอีกแล้ว หลังจากที่ไปหาหมอมาเมื่อวาน ไปตรวจเลือด แต่มื้อนี้น่ะ แขนบวม อุ๊ย แขนบวม บวมแล้วก็เป็นตุ่มเป็นผื่นแดงเต็มตนเต็มโต ปวดหัว ปวดแขน ปวดขา เมื่อไหร่มันจะหาย คันตามตนตามโต ตอนนี้กำลังเข้าบ้านอยู่นะท่านผู้ชม มืดฝนอยู่เนาะ พอบ่ายๆ ค่ำๆ มาพอรู้สึกว่าสิมืดฝนเนี่ย เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก อันนี้จะเป็นหมู่บ้านบ่าวหมี ร้านค้าเขาเจ้าคือปิด คุณยายก็บ่ได้ออกมานาสองมื้อแล้ว มาตั้งแต่บ่าวหมีมาพุ้น สาวแสงก็น่าจะเปิดร้านอยู่เด้อ มื้อนี้ ฝนตก ก็เลยบ่ไงเนาะ อยู่ร้านสาวแสง นางก็เปิดร้านปกติพี่น้อง นอกจากฝนตกอยู่เบิดมื้อนางจึงสิปิดร้าน
สบายดีป้าลุง
สวัสดีแสง
สบายดี
พี่น้อง บ่าวหมีก็บ่มีเวลาเข้ามาหานาง มาหลายมื้อแล้ว เป็นจั่งใด เรื่อยๆ หรือว่าเงียบบ่มื้อนี้
มื้อนี้นะได้ขายอยู่ 2-3 มื้อมานี่ โอ้ จนนอนหลับ
มื้อนี้นางได้ขายอยู่
แม่น
การค้าขายก็เป็นเรื่องปกติ
เฮามีก็สิขายดี มื้อนี้เฮามีเมนูมาใหม่นะคะ
เมนูหยัง
มันคือชานมไต้หวัน ป๊าด เจ้าขายดีกระโดด
ชานมไต้หวัน
เราก็เลยโฆษณาจักหน่อย
อ่ะ ลองซิมมึงดูทำ เอาบ่
เอาเมนูใหม่
เมนูใหม่
บ่
เจ้าสิซิมอยู่
ซิม
ชานมไต้หวันนี่
แซ่บบ่
แล้วแต่คนมัก
แซ่บอยู่
แล้วแต่คนมัก มันก็คล้ายๆ ชาไทยแต่มันจะออกหอม
ๆ ลองไปเรื่อยๆ เมนูใดแซ่บ
เอาหนึ่งบ่
แต่ว่ามื้อนี้แสง มันบวม แล้วก็เป็นปื้นขึ้นไปเต็ม เห็นบ่ในแขน
มันกำลังสิออกจ้ะ
แขนนี่เป็นอันนี้เบิด ต้นโตแดงเบิดเลยเด้
ใช่ มันกำลังสิออกตามผิวหนังมาจ้ะ
จาก
พิษมันนั่น
คุณยายอยู่บ้านอยู่บ่นี่
อยู่จ้า
แล้วเฮ็ดหยัง ลาวคือบ่เห็นออกนา
เมนูใหม่
เดี๋ยวแต่ยาม
แซ่บอยู่
เลยสิใส่ซาให้หน่อยหนึ่ง
เรื่อยๆ
กิน
มาสิ
เอา ก็เดี๋ยวเปิด เด็กๆ เปิดเทอมได้ขายดี
เด็กน้อยเหลือน้อยเดียวในโรงเรียนน่ะ เขาก็ลงมาอยู่ได้ เขายังจืดอยู่ พากันลงมา
ปีนี้นักเรียนไม่ค่อยมีเยอะ
เขาไปบ้านเบิดแล้วผู้ใหญ่เหลือแต่ผู้น้อย
ลูกค้านางก็เลยหายเนาะ
หาย
หายไปครึ่งหนึ่ง
ผิดกับเขา
แม่น เบิดแล้วบัด ก็ยังพากันลงมาคู่มื้ออยู่
ลูกค้ามาละแสง ลูกค้าขนม
ฮะ ซอก ซอกแงะ
ยายรวยไปทางใดเนี่ย
ออกนา
เออ เราไปเลี้ยงงัวเนาะ
5 บาท ขอบใจ ซื้อซอกขีดหัว
อ้าว ท่านผู้ชม ฟ้า สบายดี
สบายดีป้าลุง
จะมาซื้อหยัง จะมาซื้อหยัง
ดีโด
ซื้อดีโด
แล่นมาเลย
มีเงินจักบาท
5 บาท
5 บาท จะมากรุงเทพฯ เพิ่งปะใด
แซ่บอยู่
ฮะ มาแต่เฮิงแล้ว
อย่าเพิ่งเอาลงปรุงวนเลยให้ชิมรสชาติมันก่อน อย่าเพิ่งเอาลง
แม่เจ้ามาส่งแล้ว ลงไปอีกบ่
เราลงวันอาทิตย์
พ่อแม่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ตอนปิดเทอมน่ะก็เอาลูก เอาน้องฟ้าลงไป แล้วทีนี้เปิดเทอมก็เลยเอาขึ้นมาเรียนหนังสือ สมพอจังขาวขึ้นกว่าเก่า เออ มาแต่กรุงเทพฯนี่เอง โอ้ย บัดใส่เกิบผิดเบื้องมึงนะพี่น้อง ใส่เกิบแต่ผิดเบื้อง เจ้าอยู่ ป.ใดปีนี้ ฮะ บ่
เรียนอยู่ห้องใด
เจ้าเรียนอยู่ห้องใด ป.1 หรือ ป.2 เอา คือบ่จัก บ่ อยู่ ป.1 คือเก่า ดีโด เอาแช่เย็นบ่ พี่ ในตู้ วุ้นมะพร้าว
เอาทงนี่
ในใช้ทำชานมไต้หวันนะซิมึงดู แซ่บอยู่ สรุปเอาวุ้นมะพร้าวบ่ ในใส่จะซื้อนะ จักอัน 5 บาทนะ
สาม
5 บาทได้สามอัน ถือเงินมา 5 บาท ได้สามอัน สามอัน 5 บาท เอา ประตูเจ้าก็บ่ปิดให้ข้อย เด็กน้อยมักซื้อเด้ แซ่บบ่ ทำผ่านอยู่ มันหอมบ่
รสชาติคือชาไทยนี่
รสชาติคือชาไทย ผ่านบ่ แก้วเท่าไหร่ถามเราดู
ไข่มุกแห่งผ่าน
แก้วเท่าไหร่
สำหรับเธอเราขายให้พิเศษนะ แก้วละ 30 บาท
เอา จ่ายเองเด้อ
จองจักบาท
เอาเงินมันขึ้นเนาะ ขอบใจ
ไป ลงไปหาคุณยายไป คุณยายอยู่เฮือน
จะหัวจะสวนเลยละเอื้อเอา
ถึงบ้านคุณยายแล้ว บ่าวหมีก็บ่ค่อยได้เข้ามาเด้ นานๆ ทีสิได้เข้ามา เปิด คุณยายนอนอยู่ บ้านคุณยาย นี่แหละ ที่คุณยายอยู่ สวัสดีคุณยาย เฮ็ดหยังอยู่บ้าน
นอนอยู่ เฮ็ดหญ้าให้ยุงก็นอน
แซ่บบ่ทำ เบิ่งในยาย มันบวมแล้วมันเป็นขึ้นแดงเต็มอยู่นี่
มันบวมบ่นี่ ไปกวดเพิ่นแนวใดจ้ะ
เป็นจุดแดงๆ คือเต็มเบิดเลย แขนขานี่ก็เป็นเบิด ข้างหลังนี่ยังเป็น นิ้วมือน่ะมันบวม มันบ่เซา ยาก็จักสิกินยาหยัง เพราะว่าไปหาหมอ หมอก็ให้แต่ยาแก้ปวด
คันบ่
คันแท้ หลายคนบอกว่ามันเป็นตุ่มแล้ว มันสิเซาว่าซั่น เพราะมันเกิด มันแดงขึ้นเต็ม มันขึ้นเบิดเด้ คุณยายก็บ่ได้ออกนาสองมื้อแล้ว อยู่บ้าน อยู่แต่กับฮั้วกับสวน มื้ออื่นบ่ได้ออกนาติคุณยาย
ว่าสิออกอยู่
บ่ค่อยได้เข้ามาพี่น้อง เราอยู่บ้านแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง นอนฟัง
เปิดแห้งแล้ว เปิดแห้ง
ถ่านเบิด เราอยู่กับวิทยุ เปิดฟังธรรมะ
ที่เราทำบุญทำกุศล เราต้องตั้งใจ ก่อนจะทำบุญต้องตั้งใจให้ดี
กินข้าวเที่ยงแล้วยัง
ตั้งใจดีแล้วเวลากุศลที่เราตั้งใจมันจะเป็นเหตุ
บ่ายมะขาม อาหารคุณยาย
ได้รับวิบากผลที่ดี อย่าไปสงสัย เวลาจะทำบุญต้องนึกก่อน
อากาศก็ร้อนเด้ มันร้อน ฝนสิตก มันอ้าว
กินแล้วต้มข้าว
ต้องดูกำลังของตนเอง เนื้อนาก็คือพระเจ้าพระสงฆ์ที่จะทำบุญ
ไปกินข้าวอันแลงอยู่พุ้นบ่
ดูกำลังศรัทธา มีน้อยก็ทำน้อย
ยามมื้อแลงก็ไปกินข้าวแลงอยู่อัน
ทางนี้เลยก็อยาก
บ้านยายรวย
ไปต้มข้าวกิน
มันเป็นทั้งบุญทั้งบาปนั่นแหละ ถ้าเราไม่ได้ ศึกษาเรื่องพระธรรมคำสอน เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เวลาใกล้ดับจิตเราจะวางจิตยังไง แต่ถ้าเราไม่เคยประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็หาเทปธรรมะสวดมนต์บ้าง
ฮ้อน
เทปธรรมะ
ก็ปวดเด้ มันปวด
อาจารย์มาเปิดมาบรรยาย
มันปวด
แต่ถ้าคนที่เคย
ขาก็ปวด มันเจ็บอยู่
อย่างญาติโยมที่ฟังรายการ
มันบ่ได้หาย
ไม่ต้องไปสอนอะไรมาก นึกถึงนะ เราเคยไปปฏิบัติธรรมร่วมกัน
เจ้าก็บวมย้อนกินยาบ่จัก แต่ว่ายาก็กินแต่เมื่อวานนี่ หมอให้มาก็กินแค่ 2 เม็ดนั่นแหละ
หรือให้มีสติอยู่กับตัวเอง เราจะสอนให้กำหนดระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ก็จะนึกกำหนดพุทโธไว้นะ หรือกำหนดดูลมหายใจเข้าออก
ไปตรวจเขาเจ้าก็มีแต่ตรวจไข้ยุง ไข้เลือดออก ก็คือบ่ได้มีไข้
กระดูกรวมกันอยู่ แต่ถ้าเรามาพิจารณาให้ดูรู้ทันแล้วมันก็จะได้
ต้นมะขามกับบ่ได้มีหมากได้ปีนี้น่ะ
ดอกโก้
เบิ่งแน่พี่น้อง เป็นฮ่มมาซื่อ ต้นมะขาม แต่บ่เป็นหมาก ปีที่แล้วยังว่าดกอยู่เด้ หมากหุ่งคุณยาย ออกหมากแล้ว ป้า ทำมาเขียบทำ บ่ทันได้ปิดจักหมากบ่ยาย
บ่ มันบ่แก่ มันเป็นรุ่นล่างเลย
ต้นบักเขียบ ท่านผู้ชม
เป็นว่าหันมันแดดแล้วมันโล่น
บ่ทันแก่บ่ พุ้น หมากหลายอยู่
เป็นล่าง
ต้นคือมีสามหมาก
มันบ่เห็น ต้นลุ่มก็ดู
เป็นดกอยู่
มันบ่แก่ มันเป็นเลือดลามเลย เป็นว่ามันหล่นเลย มันแดด มันเป็นลาม
มีแต่ต้นไม้กินหมากเด้ เต็มไปเบิด มันก็เลยหกเนี่ย ต้นอันนี้ก็ต้นหมากนาว หมากม่วงมัน หมากม่วงเอิกหล่อง หมากม่วงอิหยังบ่ เต็มไปหมด คุณยายชอบปลูก เนี่ย ต้นนี้มัน ต้นนี้ก็หลายอยู่เด้ หมากเขียบ แต่ว่ามันบ่ทันได้แก่ พุ้น
ติดมือนะสามหน่วย มะฮุ่งม่วงเลย ทำเป็นแซง
มีสองต้นนี่แม่
เป็นแซง เป็นม่วงสองหน่วยกัน
มีแต่หมากหุ่ง อันนี้คืออัน งาขาวหรืองาดำนี่
งาดำ
งาดำ งาดำท่านผู้ชม นี่หมากงา บ่ทันได้แก่ เว้ย ต้นนี้น้อยนี่ก็เป็นหมากอีกเด้ หมากหุ่ง
สวนหมากหุ่ง หมากหุ่งไร
คุณยายปลูกหมากหุ่ง
มันจะเป็นมะม่วง มะม่วงแซง จะขั่วใหญ่
มันคือบ่เป็นหมากซะ หึ
ใหญ่
เป็นต้นตัวแม่แต่บ่ออกลูก มันงำกันหลาย มีฮอดหมากอื้อ
อื้อก็ได้บ่จับ
หมากตาลปีนี้คือบ่ค่อยเป็นพี่น้องมึงเนี่ย เป็นตั้งแต่ช่วง
ยังแก่แล้วบ่หันแก่
ตกกล้า หน่อไม้ก็บ่ออกหน่อ เบิดยามมันแล้ว อันนี้คือต้นคามเพิ่นเด้ เพิ่นหว่านคาม ต้นคาม หมากคือบ่เป็นปีนี้เนาะ พี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ
สบายดี
ไปแล้ว สบายดี เข้ามาหาคุณยายก็บ่มีหยังดอก ในบ้านคุณยายก็มีแต่ต้นไม้ มะขามหวานก็บ่เป็นหมาก
เป็นอยู่นะ ต้นมันก็เป็นแล้ว ต้นน่ะเป็นอยู่นะบ่หลาย